เก๋แล้วเฮ็ดหยังวะ
ดูนะคะ
หกหกหกสาม
หูบอกจะติดอยู่แต่หกอยู่
หกหกสาม
อย่างอื่นไม่มีแล้วมีแต่หกแล้ว
สี่ห้าหกเนาะหนึ่งสองสามห้าหก
หก
ข่อยหนาวอยู่เด้แต่ว่าข่อยขาดพัดลมเนี่ย
อืม ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยให้สายันมาลงต่ำ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไฮโลมันมีแต่สูง
มากี่ตัวจ้ะ
จัก
สี่ห้าหก
เดี๋ยว เจ็ดใบ
เจ็ดใบห้าใบ
อืมสี่ห้าหก
สิบใบ
ไฮโล
หกสามบ่น่ะ
อืม
เท่าไหร่น่ะ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเอาวะ
เอาเอา
เอารถ
รถยาวสี่ห้าหกนี่
อืม
ไป
พญาสายันเพิ่นสิเอาขึ้นมาอยู่
เอาบ่แฮะ
เพิ่นสิเอามา
บ่บ่
อ่ะ
ใส่ต่ำข่อยข่อยเบิ่งแล้วเพิ่นต้องเอามาต่ำ
บ่บ่
ถ้าเจ้าเลี้ยว
แน่นอน เออเพราะว่าเพิ่นมักเพิ่นมักวันทุกคอเออ
เจ้าเด้ มันอยู่คอเด้สี่สามเอี้ยวนี่แหม
เอาบ่เนี่ย
เอาวะ
ไว้ก็แล้วแต่เจ้า
ตัวเต็งมาเต็งต่ำ
เออ
อันมื้อเนี่ย
อืมหมู่ไหน
เอามาเบิดนั่นเด้อ
เบิดนั่นล่ะ
ซุ่มตดนั่น
เออ
โอเค
อันต่ำสามต่ำสอง
ยิงแดง บ่พาปากไปโลด
ผ้าปากเลยบ่
เอาแล้วแต่เจ้าเลี้ยวบอกนะทางกันสิดิ
เอายิ่งผ้าปาก
พาปากเก้
ผ้าปากเต็งต่ำ
เออ
โอเค
ปากยังจำเต็งเต็งตำอันนี้หนักหนักหนักได้นี่หนักหนักเอี้ยวหนักสามยังจางเครื่อง
นัก
ผ้าปากเต็งต่ำมันก็น่าเหี่ยวอยู่เดียว
หนักเอี้ยวอยู่แล้วนะเอาชมมาเปิดเด้อ
อืม
เต็งเต็งเต็มเต็งเต็มเต็งเต็มเต็มตามมันมันนั่นล่ะ
เต็งต่ำเต็งต่ำ
เออเต็งตำ
ข่อยไปเต็งหกเด้อ
อืม
เต็งหกคือเก่าเต็งตำหาชม
เจ้เจ้าสิให้ข่อยเอาขึ้นบ่
เดี๋ยวแต่จ้ะ
เดี๋ยวอย่าเผาสิให้ข่อยเอาขึ้นบ่เดี๋ยวหรือเจ้าสิกิน
แล้วแต่เธอ บ่แล้วแต่จ้ะกูสิ
เอาเอาขึ้นไป
เอาขึ้นไป
อยู่อยู่สี่ห้าหกสองหมื่นที่เหลืออยู่หกสูง
ไว้จั่งซั้นคือเก่าบ่ข้อยสิได้จ่าย
อ่า ตัวเต็งเต็งหก ตัวเต็งเต็งหก
ผู้เจ้าสิได้จ่ายข้อยถูก
บ่รู้ให้ใครละ
เอาเปิด
เอาเปิดชม
เอา
ตัวเต็งเต็งหกตัวเต็งเต็งหก
เอามาแต่ยังก่อนเต็งหกแล้วก็ตึ๊บตึ๊บตามผ้าปากดิ
เอาอยู่สี่ห้าหกสองหมื่นที่เหลืออยู่หกสูง
โอเค
ถ้าออกถ้าออกสี่สี่เอียว
เปิด มันวัดกันอยู่เดียวล่ะหกกับสูงอะ
อ้า
เรียบร้อยโดนเต็มเต็มๆเลยโอ้ยตาเลย
นี่แน่
อ่าติโท
ผ้าปากเงิน
ข่อยบ่เสียเด้อให้เราเอาขึ้นนะให้เราจะขึ้น
โดนว่าแม่นน้อยแล้วเนี่ย
อันนี้เต็งต่ำอันนี้ไม่ดาวใช่ไหม
เป็นแสน
เอาเบิดเอาเบิด
เบิดนั่นแหละทั้งเบิดนั่นแหละ
เบิร์ดให้ละนับให้ค่อย ตัวเต็งตั้มเนี่ยสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โยให้เอาอยากเอา เก็บขึ้น
ป้าติโทหาสามโย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เมื่อกี้ใส่เดียวเลย
เต็มพ่วง
เต็มพ่วงเลย
เก้ายี่สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ปาด
อืม
ยี่สิบสามใบ
เดี๋ยวอันอันนี้ยี่สิบสองอันนี้ยี่สิบเอ็ดอืม
ปาด เออ
ยี่สิบสองกับยี่สิบเอ็ดรู้เรื่อง อันนั้นสองหมื่น
อันนี้สองหมื่น
เออรู้เรื่อง
ฉันกินหมด
สองหมื่น
อันนั้นมื้อเดียว
ไอ้ที่แรกอะเจ้าลงเท่าไหร่เนี่ยก่อน
ที่แรกตำเอียวแปด
จากมือ
นั่นล่ะไล่กันเอาเด้อ
ที่คอยเอาไปไหมตัวเนี้ย
คุยกันเอง
ไล่เอาเด้อ
แปดใบบ่ฮึ
บ่เกี่ยวมันดิตัวนี้ไล่เอาเลย
เท่าไหร่ เจ้าที่แรกเจ้าว่าสิลงนี่เจ้าเอามาลงนี่เท่าไหร่
เออ ทั้งหมดมันร่วมกันแปดใบ
แปดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
กับเต็งตำสิบใบก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่ะแพ้แรก
อืมแพ้แรกเต็งต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแพ้แรกครบแพ้ที่สองสองหมื่นเป็นสี่หมื่นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สิบใบ มันก็ได้เงินพระเอก
อืม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
อะไรตีขึ้นมาตีตื้น
เออ
สามสิบ
ขึ้นมา
ได้คืน
สี่สิบ
ตีตื้นขึ้น
แหน่
ห้าสิบหกเจ็ดสิบ
มา
มันเสียอย่างเดียว
แปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเต็งต่ำหนึ่งสองสาม
เต็งต่ำ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะนี่ครบ
เต็มเต็ม
อันนี้เต็งต่ำ
เอามา
ต่ำเอียวยี่สิบสองหนึ่งสองสาม
ชึบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอันนี้ต่ำเอียวยี่สิบสอง
นี่ต่ำเหี่ยวเต็มเต
เต็ม
็ม
หนึ่งสองสามสี่
เต็ม
เต็มเต
ห้าหกเจ็ด็แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไปครบ
ม เต็มเต็ม
หนึ่งสองสาม็สี่
เต ม
อันนี้สามใบก็หนึ่งสองสามนี่ละไอ้ที่ว่าเศษมันเนี่ยไป
แมน ชึบสี่ใบ
สี่ใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้สองหมื่นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสาม
อืม ได้เป็นแสนจังซี่แหมเสียหลักหมื่นได้หลักแสนคือเขาได้ไหม
สี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบเอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หก
ขึ้นยังขึ้นยัง
อ่า
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
เจ๊เจ๊เจ๊เมื่อยอยู่บ่เจ๊
เจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบอ่ะนี่ครบ
คนสินอนรอเด้
ขอบคุณ
โอ้เสีย
เอาแล้วคักๆซะ
เอาคักๆเอ
เป็นแสนนะคอยเต็มเต็มเลย
เออ
อ
เออตักเทียนะขอกระ
เขย่า
เล่า
จายเจ้าหลายแสนเลยเด้
แบบไหนเจ๊
เข้าทางกันแนว
เอายาคืนเลยเนาะเอาไปหนึ่งจะเอาก็เอาคืนเลยติ
เข้าทางเอา
เจ้าเขย่าแบบไหนคือเขย่าเป็นสิ
แหม่
เออ
จะคือเอาคืนไว้แท้เพลงแล้วยังทันได้อุ่นกระเป๋า
ห่วย
เขย่าสามเอียวมาเต็มเต็มเลย
อยู่
เกิดเอวก็สามารถเรียบร้อยแล้ววะ
เออ
เพลงเรามายังทันอุ่นทงอยู่
ตายแล้วถงข่อยเบาวิวเลย
สามสี่ตาล่ะ อีกเนี่ย
ติงหามาเพิ่นมาเพิ่นสิงัดหามาสอง
สองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บ่น่าบ่น่าเอาลูกเบิ้ลมันออกมั้งเย่
อืม
ยันเอาลูกเบิ้ลอย่างเดียวไหม
วันดูฮอเท่าไรเนี่ย
หาเถอะหาไป
หาไป
เป็นสองสามสี่แล้วปะ
หาเท่าไหร่วะหาสองห้าสองสองสามสี่
อืม
คอยวิ่งหาอย่างเดียวอยู่หาสามห้าสามอันนี้เต็งตั้มบ่
เต็งต่ำ
วิ่งหาอย่างเดียว อันนี้ยังไง
ตำสองสามสี่
หาใบ
แล้วกักตำหาได้บ่เนี่ย
หนึ่ง ได้ตำเอียวอยู่หาสี่
กักตำหาเลย <coughs> ชมมีเดินบ่นี่
บ่บ่เดินมันก็อยู่ใกล้ๆกัน
บ่เดินเหรอ ตำหาลงลงตำแม่
เออเตะลงตามไหมอะ
ว้าวก็ต่ำบ่บ่เตะ
เตะลงรถน่ะ ไม่ได้เต็ม
มันสิเตะมันก็ไปเสียกักคือเก่าเว้ย
อ่ะเปิด
บอกว่าเสียแต่มันมีหาแม่เนี่ย
บ่มีหาก็สิต่ำว่าเถอะก็เสียต่ำคือเก่า
อยู่ที่เดิมเหรอ
อืม
ที่เดิมนะ
ที่เดิมไม่มีแล้วกินเดียบ
อิ๊ว
ข่อยบอกกับเจ้าบ่เสียข่อยเจ้าบ่เสียข่อย
แต่ได้ต่ำคือเก่าเสียหลายเทื่อข้อยก็ได้เต็งต่ำก็บ่ต่ำเอี่ยววันทูคอด้วยนะจ๊ะอิ๊ว
เรียบร้อย
หนึ่งสอง
จะไหวก่อนฮะวันทุกพอจะ
สามสี่ห้า
ห้าใบห้าใบสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เห็นบ่ข่อยบอกเอาตีหาลงมาตำเจ้าก็ได้อีกอะ
คือการ
สองต่ำ
เอาไหม
ไปซ่อมอันนั้นคือเก่า
ของข่อยเจ๊เอามาแหน่เออตำสี่ข่อยอีก
สี่ต่ำแต่อีกโอ้
อีกห้าใบ
แต่คือกินหนักแท้
เป็นสองสามสี่เนาะ
อืม
เป็นสอง
วันทุกพอจะไหวของเจ้า
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปวันทุกพอ
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่
ตำเอียวห้าใบ
ตำเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้าสิบไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบแล้วบ่ โอเคครบแล้ว
หาไว้เนาะ
ไป
ตำสี่ห้าใบ
ชึบ
เต็งต่ำ
โอเค
เต็งต่ำ
หนึ่งสอง
ได้กี่หมื่นสี่
สิบใบ
สามสี่ห้าหก
หมื่นบ่
สองหมื่นบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
นี่แน่
โอ้ยบ่เจ้าเอามาอีกลงมาอีกเจ้าได้อีกสามหมื่นพุ่นน่ะ
เพิ่นเขย่ามีแต่ต่ำตัวนี้เนาะ
ได้อีกสามหมื่นเจ้าเจ้าบ่ให้อยู่เจ้าบ่ลงมาเจ้าเฮ็ดทุนขึ้น
ตายตายตาย แสดงว่าเจนี้ต่ำบ่ออก
เบิ่งแล้วสิ
เอา
สั้นหนี้ตามมึง
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสิไป
ปอกอีกแล้ว
ตีกันอยู่ข้างในบุญ
ตำยังสละหนึ่งสองสามสี่
เอาแนวนี้ไหม
มันตีกันอยู่ข้างในบอกบุญบ้านอยู่โอ้เจ็บขา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตำอีดีเลย
หาสามเอี่ยวบ่
ตำอีกเลย
แม่นอยู่ดอกอืมเพิ่นหนีบ่ออกหรอก
เอ็งตำเลย
ห่วยหาสามเอี่ยวเด้อตอนนี้
สามเอวเลย
ตำเอี่ยวตำสามหาสาม
ต่ำมันที่เป็นสองสองสามโอ้
ห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตำสามตำเอียวต้นอย่างเดียวอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าเอียวหกใบ
อ่ะเอียวอ่ะ
ไป อืมหกใบ
อยู่เอียวเดียว
หาสามเอียวเนาะ
วันทุกข้อ
ไป
ห้าใบ
หาไปอยู่เอียวเดียว
เจ๊
ไป
นิ่งแล้ว เตรียมพร้อม ดู ชมห้าสามเอียว
เต็งต่ำต่ำบ่มีเอียวบ่
เอียวสามตำหนึ่ง
เนี่ยวันชูข้อเต็ม
เอาละมา
หนึ่งคนเต็มเต็ม
เต็ม
เอา
เต็มเต็ม
สามสองด้วย
เออ
เป็นไปได้
เต็มเต็มเต็ม
มาบาทเนี่ย
ทำไมมันเป็นไปได้
เต็มไปใส่
มาบาทเนี่ย
โอ้ขาดทุนในว่าตอนนี้แม่
โอ้ขาดทุนอยู่สิบแสนของข่อย
มาบาทนี่
สามเดียวก็ถือ
ถือวัดเดียวนะ
ถึกเบิด ถึกเบิด
โอ้
ขาดทุนอยู่สิบแสนข่อย
เงือดได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันหาทำเอียวเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสองหมื่นเต็งต่ำเข้าไป
ของข่อย
มันข่อยติงหมื่นหนึ่งแหงข่อยสักวันก็ได้
ของข่อยติเอ้ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ผมผมไม่ได้แตะไว้จับไปเจ๊รอบนี้จับเฮ็ด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทำไมไม่จับ
อันนี้เต็งต่ำใช่ไหม
อืม
จึ๊บ
เนี่ยเดี๋ยวสิเอามา
ตำเอียวเนี่ย
เอาไปสามเอียวว่ะ
สามสี่ห้า
ตำเอียวได้น่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใบ
โอเครู้เรื่อง
อันนี้ก็เป็นภาษาเดียว
สามเอียวสองใบเอง
โอ้ยเต็งต่ำ
ตำเอียว
เจ้าคือหมวดแต่เจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหกใบ
เออ
มันข่อยหาใบ
เต็งต่ำ
ของข่อยห้าใบ
ตำเอียว
เนี่ยที่เหลือที่เหลือของข่อย
ตำเอียวข่อยอะ
ตำเอียวหอยหาใบ
แม่นบ่
ก็มันก็แม่นตัว
ของข่อยห้าใบตำเอียวอ่ะ
สองสี่มันหกใบ
ข่อยลงนี่กับลงหันกับเต็งต่ำ
ข่อยก็เอาหาเอียวไปลงนี่ อันนี้ลงนี่ภายในสายันได้ลงนี่บ่
ลงแล้วเนาะตำเอียว
เอาข่อยก็ยังเอาหา
เอาเอาบ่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 ได้เล่นตำเอียว
เนี่ยข่อยเอาตัวนี้กับข่อยเอาตัวนี้กับตัวนี้ลง
ข่อยเล่นตัวพี่ตัวพี่ตัวพี่
แน
เออ
ขอโทษขอโทษขอโทษขอ่โทษ FC ขอโทษโอ้ยสิว่า
ข่อยเอาตัวนี้กับตัวนี้ไปลงนี่
แม่นข่อยเล่นนี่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 
จ่ายในก่อนเจ๊บอกกันจ่ายเลยก่อน
เดี๋ยวทั้งบนได้เท่าไหร่
ข่อยว่าว่า
หาใบ
เอานี่
ตำบ่มีเอียว
สองสามเดียวเอาไปก่อนนี่นี่ก็สิจ่ายเต็งต่ำโอ้ยต่ำเดียวนี่
สามเอียวไปก่อน สามเอียว
สิบหกใบนี่ก็สิจ่ายนี่
เออ ของของผู้รับเหมาหาใบจ่ายหมื่นเดียว
เอาหาใบเอาไป
นี่หมื่นเดียวเออมาอันเดี๋ยวของพระเอกเดี๋ยวของพระเอก
เอามาพี่ก่อน ของข่อยสิบเอ็ด
สิบเอ็ดใบเอาเอาพุ่น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาไปสิบเอ็ดใบสองหมื่นสอง
อ่านั่นแหละ
มันบ่
เออสิบเอ็ดใบสองหมื่นสอง
หาใบหนึ่งสองสาม
อันนี้เจ้าลงเท่าไหร่ก่อน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าใบ เอาเต็มเต็
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่หาไปสามต่ำ
ม
มีคนลงน้ำข่อยปะตำตำ
มีห้าใบตำสาม
เอา
นั่นเด้เต็งสามเดียว
แม่นบ่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าเอาไปหาใบ
โอเคห้าจบเต็งสาม
อันนี้
หนึ่งสอง
เดียว
หาใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ได้สามหมื่นเนาะ
สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น เอาไปเลย สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
อันนี้วันทุกพอเจ้า
นี่แน่ นี่แน่
ครบแล้วนะ
ไหลไหลไหล
บ่มีหาเนาะ
นี่คือจอมยุทธเด้
คนโทรมา
ตามอีกคือเก่าวันนี้บ่ออกดอกวันทุกพอมาอีกดูเจ๊
เอานะแทงละแทงอะ
อืมวันทุกพออีกแล้ว
เยะเดียวหนึ่ง
แทงได้แทงเสีย
เจ๊ะเดียวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเนาะ
เอ้ยเต็งสี่ซั่นบ่สี่สองเอียวแต่คันสี่ก็ได้
อืม
สี่สองเอียวเลยนี่ลูกขยัน
อืม
ห้าใบเนาะพยัญชนะยันลงห้าใบห้าใบกับสามเป็นแปดเลย
โอ้มีเอี่ยวด้วยนี่
อืมโอ้ยเต็งเต็งหายแน่นั่น
เต็งห้าดิ
เป็นสามสี่ห้าดอกตาล
เต็งต่ำ
ห้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไอ้ผ้าปากด้วยนี่อย่างละเครื่องนี่ตำสามตำเอียวอ่าผ้าปากอ่า
เจ๊
อืม
นี่กับนี่ผ้าปาก
ผ่าปาก
เออตรังติงตำ
นี่กับนี่
อืม
นี่ นี่ครับนี่นะครับเต็งต่ำ
ผ่าปาก
อืม
อันนี้สามเดียวบ่
ผ้าปากคือกัน
ผ้าปากคือกันเด้อน่ะ
อืม
อันนี้กับอันนี้เอาไว้ต่างหาก
เออ
ตัวนี้กับตัวนี้ผ้าปากตัวนั้นเต็งตำเปิด
เต็งต่ำเปิดชม
หนีบ่ออก
สามเอียวห้าเต็มเต็ม
สามเอียวอ่ะ เต็มเต็มคอยก็เต็มเต็มโดน
ห้าสามเอียว
อ่าได้สามห้าได้เต็งห้า
หาสาม อ่ะเอาไว้คือเก่าก็ได้ตัวนี้แต่เต็งหา
โอเค
หาสามเท่านั้น
ห้าใบ
อันนี้ผ้าปากเดี๋ยวนะ อันนี้ห้าใบ อันนี้
ห้าใบ
ห้าใบ
อืม
เป็นห้าใบ
เต็งห้าก็ห้าใบ
เออจ่ายรวดเต็งห้าเขา
ไป
เอาไหมเอามาให้มันนะ
เอาไปไปแถวนั่นไป
หนึ่งสองสาม
เพิ่นเขียนสั่น
เอ้ย
สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้กำไรเยอะ
หาสามจะจะใบก่อน
ห้าใบ
ห้าใบ
สิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข่อยเอาจากเต็งเต็งหยังก่อน
เจ้าเต็งสี่ไปบ่มีสี่
สิบ
เต็งสี่เอาอันนี้เป็นสองหมื่นนะนะหาสามมันสามหมื่นเนาะ
หนึ่งสองสาม
สองหมื่นสองหมื่นเอาไปสักก่อนสองหมื่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นั่งคอยเต็งต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เอาเต็งตามไป
เออต่ำไว้ก่อน
หนึ่งสองสาม
หมื่นหนึ่งอันนี้พอจะ
หมื่นหนึ่ง
ห้าหกเจ็ด
หาสามเจ้าครบเลยนะ
โอเค
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
อันนี้มัน
ผ้าปาก
หน้าปากอย่างละครึ่ง
สองสามสี่ห้า
เอี่ยวครึ่งหนึ่ง
หนึ่งสี่ห้า
ตามสามครึ่งหนึ่ง
ยังนะหา
สองหมื่นห้าเห็นบ่เห็นบ่สองหมื่นห้าเออ
เดี๋ยวให้เพิ่นจ่ายเป็นแถว
เออเอาไป
หนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าไป
หนีตำบ่ออกอีหลีเจ้าอะ
ครบครบแล้วเนาะไป
หนีตำบ่ออก
ไปครบแล้ว
อย่าสิอย่าปากอย่าปากเดี๋ยวเพิ่นสิหนี
ผูกไว้เนาะผูกมัน
โอ้ย
ผูกไว้ได้เนาะอืม
ไปแล้ว
ไปแล้วใบใบ
ไปเดี๋ยว
บอกเขาว่าหก
ห้าหกเจ็ดไป
องลง
ไปนั่นแหละอยู่ข้างนี้แหละตัวนี้
หก
สิขึ้นไปหยังให้รู้มีแต่ต่ำแหม
หกสองจบข่าว
เอาเด้งสองมาหมื่นหนึ่งบ่นี่
แม่นหนึ่ง
เอาไปหกตัวเดียวนี่เอา
โอ้
เอาฟังนะเจ๊
อืม
ส่วนนั้นนะ ยิงแดง เอาอยู่เอียวเดียวก็ได้หนึ่งนั่นอยู่เอียวเดียวตอนนั้นกักสี่ต่ำตัวเต็งหก
อืม
กักสี่ต่ำ
อ่าชมรู้เรื่องไปเพลงเดินบ่น่ะ
บ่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 
เอ้บ่เดินได้บ่
บ่
นี่เขาเอาลงไปล่างอะแม่
มันก็หกสองมันมันสิขึ้นเอียวมันก็สิต่ำคือเก่าเออ
หกสองเอียว
มันหกสองดอกแม่
หกสองดอกเขาก็ได้รวดแล้วนะเขาก็เล่นหกอยู่อะ
เอาว่าเอาเดินเดินน่ะนะยกยกยกพอพอ
เออ
เปิดเปิดเปิดไฮโลมีแต่ต่ำสิลงหยังหก
เออ
นั่นแน่
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่สายัน
อย่าหก
เสียเสีย
เสี่ย
ไม่ใช่
หก
หกอีหลี
สายันนี่
ได้เต็งหกแล้ว
ไม่ใช่สายันแม่บ่เอาแม่
กักสีตำ
อืม
เอาไปดูแลตัวเอง
ข่อยเต็งสี่ที่แรกเนาะเอา
อันนี้กิน
เออ
หกสูงเท่าไหร่นะหกสูง
ผมเจ็ดใบ
หกสูงเจ็ดใบ
อันนี้อันนี้กิน
อ่าโอเครู้เรื่องซ้ำนั่นล่ะ
เออ
อืม
ยังไงเว้ย
นี่นะข่อยข่อยเต็งเต็งหกที่แรก
เต็งสี่
หนีหักวะหนีต่ำคัก
มันออกหยังหั่นน่ะสี่ห้าหก
เสี่ยหก
สี่หก
เสียหก
ข่อยพญาสายันเจ้าเต็งหยังเนี่ย
เอาตาเต็งสองไป
เต็งสอง
เต็งสอง
กับเต็งหก
ข่อยไปเต็งหยังก่อ
จะเอาไปใส่ซีคือใส่ใส่ดอก
เต็งเต็งสี่ผู้ใดอยากสี่ข่อยไปเต็งหก
นี่แหละ
สรุปแล้วข่อยจ่ายแค่สองหมื่นแม่นบ่
เพราะว่า
เพราะว่าข่อยเต็งสี่
เพราะว่าเอามาจากสองกับสี่อ่ะใส่หกเบิดเลย
เจ้าเอาบ่เจ้าเอาสองบ่เนี่ยมัน
แม่น
โอเคงั้นสั่นข่อยจ่ายสามหมื่น
เออ
อันนี้สามหมื่นอันนี้หมื่นหนึ่งละ
สามหมื่น
หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะแบ่งกันสี่หมื่น
ชึบ นี่ก็เต็งหก
ทั้งหมด
เขียว
เจ้า
แบ่งกัน
ไม่ได้พระเอกก็ได้ใจหน่อยเนี่ย
แล้วก็หกสูงเท่าไหร่
เจ้าหกสูงเจ็ดใบ
หกสูง
เจ็ดใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง
ก็บ่ถือได้กระจายหน่อยเนาะ
เออ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไป
แม่นได้ใจแล้วกับบ่ได้ใจเนี่ยแล้วเอาตั้งถือไปใจ
สิบสามสิบสี่อ่ะหมื่นสี่ครบ
เอ้ย
อ้าว
นี่มัน
ข่อยก็ยังว่ามันมันมันวัดกันเลยหกกับสี่อ่ะหกกับเอียว
โอเค
ดูนะคะ
ไป
น่า
พังอีกแล
ข้ยับกลับขึ้นมาตามอีกแล้ววะบางหันเพิ่นขยับคอยมันมีสี่
ว แม่นอยู่
เนี่ยนี่มันต้องไปต้มน้ำมาลวกค่ะ
ตั้งแต่ข่อยไปเต็งสี่เบิดซะบางหัน
แล้วก็ลวกคนไปแช่น้ำอุ่น
โอ้
แต่แนวนี้อยู่ใส่เบิดวะ
พูดเอามาเพิ่นเลยเอาไปไว้อยู่พุ่นข้างข้าพุ่น
เต็งต่ำ
ค่าต่างตัวสิ
แม่นบ่
ไม่ได้ให้ดอก
เต็งต่ำ
อ่าค่าต่างเดียว
เจ็ดพันหกพันค่ะ ลงหกพันสามเอียว
สี่ห้าหกเจ็ดอ่ะตามสามเจ็ดใบเด้อ
เอาคือว่อนกันอยู่นี่
เจ็ดใบอยู่นี่แหละ
สี่ใบเนาะอืมต่ำสาม
ไปชมเดี๋ยวทานด้วยกันแล้วเปิด
เปิด
มันถูกคอมันเยีย
แน่ใจเหรอ
แน่ใจสิ
มามาเก็บ
โอ้ย มาเดี๋ยวตั้มน่ะนั่นน่ะไปใส่
เยี่ยมสองสามวันทุคอ
สามสอง
เบิดไปใส่เบิด
เต็งต่ำ ยิ้ว
กินเนี่ยตำเอียวอย่างเดียว
เอา กินแต่ตำเอียง
สามเอียว
เออ
เอาไปเลยใบเดียว
เนี่ยเนี่ยนั่น
อืม
ผูกไว้ว่าเอียวนี่หนึ่งหมื่นเต็งต่ำสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะข่อยก้อนก็ได้
นะ เอาไป
นี่พยากได้เอาอยู่จุดกลางหนึ่งหมื่นเต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
คนละหมื่นคนละหมื่นนั่นแหละ
แปดเก้าสิบ
อ่ะของข่อยอ่ะ
หนึ่งหมื่นได้ทุกคน
แต่ทุกคน
แต่ทุกคนแจกแจกแจกวันนี้แจกใจดีแจกว่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใกล้ใกล้ฮอดวันคริสต์มาสแล้วแจกว่ะเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันทุกว่าจะเท่าไหร่ก็สี่พัน
ของของของข่อยเจ็ดใบตามสาม
ห้าใบ อันนี้ก็ห้าใบอย่างละห้าใบ
เจ๊แยกให้ข่อยเจ็ดใบ
แต่มันมีเท่าไหร่เนี่ยนี่มันมีจากใบทั้งหมดอะ
เจ็ดใบเหรอ สิบเอ็ดใบ
สิบเอ็ดใบ
อืม
อันนี้จากใบเนี่ย
ห้า
ห้ามันคือสิบเจ็ดใบสนะ
นับไหมเบิ่งเจ๊นับไหมเบิ่ง
นี่สิบเอ็ดใบ
ข่อยไปลงผีเด้
นี่สิบเอ็ดใบ
ลงนี่นี่เจ็ดใบ
เนี่ยมัน
อืม
มันกับบ่เกินกันแล้วบ่ซั่น
แล้วมันมีสิบเอ็ดใบ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดพญาสายันลงสี่
เออ
อืม
นี่ลงเจ็ดใบนับไว้เจ็ดใบดิ
สี่เอ้า
มันทุกข้อลงสี่ใบ
ข่อยเจ็ดใบ
หนึ่งสองสาม
เพราะว่าข่อยเอานี่ไว้ลง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดอ่ะเนี่ยวันทุกข้อ
โอเค
สิบ เอาไป
เจ็ดใบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาไป
ขอบคุณ
เออ ไปธุระกันได้เจมื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะ
เอา